I wanna take you to a place not very far from here.
ในเรื่องต่อไปเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับใน New M Series ทั้งสองรุ่นเนี่ยก็คือไม่ได้แตกต่างกันนะครับเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยนะครับที่ผมจะเน้นย้ำเลยก็คือหลังคา เค ดี เอส Kubota Driver Safety นะครับเป็นหลังคาแบบตัว U นะครับที่เราเห็นช่วยปกป้องผู้ขับขี่ในกรณีเกิดอุบัติเหตุรถแทรกเตอร์พลิกคว่ำก็ปกป้องผู้ขับขี่ได้อย่างดีเลยครับมีประสิทธิภาพตัวนี้ระบบ safety ทำงานร่วมกับเข็มขัดนิรภัยไฟส่องสว่างเราจะมีติดตั้งมาให้นะครับจากโรงงานจะมีอยู่ที่มุมโครงหลังคา ด้านขวานะครับมีทั้งสองรุ่นเลยนะครับที่เห็นสามารถปรับตั้งได้เลยสูงต่ำซ้ายขวานะครับหมุนได้เลยนะครับไฟส่องสว่างด้านหลังเราก็มีให้นะครับก็คือ แอล อี ดี เนี่ยมีทั้งหน้าและหลังนะครับทั้งสองรุ่นเลย เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด และ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด นะครับส่วนไฟเลี้ยวเรามีมาให้ปรับโฉมใหม่เป็นลักษณะเป็นแบบเหลี่ยม นะครับในเรื่องของอ่า การควบคุมสวิตช์ไฟเนี่ยก็รุ่นใหม่ของเราเนาะ New M Series ทั้งสองรุ่นเนี่ย สามารถควบคุมได้เสมือนรถยนต์เลยนะครับคล้ายๆรถยนต์เลยก็สวิตช์ควบคุมไฟก็จะอยู่ที่คอพวงมาลัยหรือใต้พวงมาลัยของผู้ขับขี่นั่นเองก็คือเปิดสวิตช์ไฟไฟต่ำไฟสูงนะครับไฟเลี้ยวนะครับควบคุมไฟเลี้ยวแล้วก็ถ้าพูดถึงไฟผ่าหมากหรือไฟหรี่เนี่ยก็คือเป็นปุ่มกดอยู่ที่ตรงแผงหน้าปัดนะครับคืออ่านค่าได้คือจะมีรอบของเครื่องยนต์เป็นรูปแบบอนาล็อกนะครับเป็นเข็มนะครับเกจวัดน้ำมันเป็นเข็มอนาล็อกนะครับความร้อนของเครื่องยนต์ก็คือก็จะเป็นเข็มแบบอนาล็อกเช่นเดียวกันแล้วก็มีแจ้งเตือนอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของอ่า ถ้าจะแจ้งเตือนบนหน้าปัดเนี่ยจะแจ้งเตือนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องไฟแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับไฟแจ้งเตือนไฟแบตเตอรี่แล้วก็ถ้าเป็นในรูปแบบของดิจิตอลเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของความเร็วของตัวรถอ่าแล้วก็ในเรื่องของ การเปิดใช้งาน พี ที โอ เมื่อพูดถึงการแจ้งเตือนบนแผงหน้าปัดแล้ว รุ่นใหม่ของเราเนี่ยทั้งสองรุ่นเนี่ยมีระบบแจ้งเตือนแจ้งเตือนอะไรรู้ไหมครับแจ้งเตือน กรองตัน กรองอากาศตันฟังไม่ผิดครับแจ้งเตือนในกรณีที่กรองอากาศตันเนื่องด้วยว่ารถทั้งสองคันนี้เห็นไหมครับ New M Series ปรับโฉมใหม่นะครับจะไม่มีกรองเปียกหรือกรองที่มีอ่างน้ำมันอยู่ข้างล่างและ จะเป็นกรองแห้งแบบ power core นะครับกรองสองชั้นชั้นนอกชั้นในชั้นนอกก็สามารถถอดออกมาเป่าทำความสะอาดได้นะครับส่วนชั้นในก็แนะนำเปลี่ยนทุก หนึ่งพัน ชั่วโมง นะครับอ่าอันนี้คือในเรื่องของการดูแลและบำรุงบำรุงรักษาง่ายต่อผู้ใช้งานเลย ทีนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้การแจ้งเตือนเนี่ยถ้าในเมื่อเราใช้งานอยู่และกรองตัวนั้น เกิด อาการตันหรือเกิดการตันใช่ไหมครับเกิดมีสิ่งสกปรกเยอะเกินก็จะมีระบบแจ้งเตือนให้บนแผงหน้าปัด เรือนไมล์ของผู้ขับขี่เลยของเจ้ารถแทรกเตอร์ทั้งสองรุ่นนี้นะครับอืม ในเรื่องของการเปิดฝากระโปรงตัวรถเนี่ยก็คือเปิดดูแลใช้งานได้ง่ายเปิดขันเกลียวน็อตตรงนี้นะครับสามารถดึงสลักตัว ฝากระโปรงขึ้นได้เลยนะครับอ่า ก็ อ่าจริงๆแล้วก็ รถแทรกเตอร์ New M Series เนี่ยรุ่นใหม่นะครับทั้งสองรุ่นนี้ที่เห็นเนี่ยก็เป็นรุ่น ที่ น่าใช้งานมากนะครับเหมาะที่สุดเลยสำหรับงานไร่นะครับไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังนะครับหรือจะเป็นพืชไร่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไร่สับปะรดที่ต้องการใช้น้ำหนักตัวพละกำลังสัดส่วนของตัวรถคือเหมาะพื้นที่งานไร่อยู่แล้วแล้วก็ที่ลืมไปไม่ได้คืองานสวนนะครับเหมาะที่สุดเลยสำหรับงานสวนไม้ยางนะครับหรืองานสวนที่ต้องการงานไถบุกเบิกหรืองานที่ต้องการแรงฉุดลากทั้งสองรุ่นนี้เหมาะที่สุดเลยรถทั้งสองรุ่นนี้นะถ้าพูดถึงในเรื่องของราคานะครับราคาของเจ้าแทรกเตอร์ M เจ็ดห้าศูนย์แปด เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดพัน บาท ส่วนเจ้าแทรกเตอร์ M แปดแปดศูนย์แปด เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ